ให้มีอายุการใช้งานนานที่สุดควรใช้วิธีที่จะแนะนำต่อไปนี้นะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ให้กลับถุงเท้าเพื่อใส่ทีละครึ่งนะครับ โดยถ้าถุงเท้าอยู่ในสภาพพร้อมใส่นะครับ ให้เอามือล้วงเข้าไปด้านในของถุงเท้า แล้วใช้นิ้วชี้และนิ้วโป้งนะครับ จับที่ส้นถุงเท้าด้านในไว้ แล้วใช้อีกมือหนึ่งจับขอบถุงเท้า เพื่อกลับจากด้านในออกมาข้างนอกครับ ขั้นตอนที่ 2 ให้ส้นถุงเท้าอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ใช้นิ้วทั้งสองข้างแหวกที่ขอบด้านข้างถุงเท้าออกกว้างๆเลยนะครับ อันที่ 3 สวมเข้านะฮะด้านนิ้วโป้งก่อน แล้วก็ค่อยขยับใส่ด้านนิ้วก้อยนะค่อยๆดึงสับซ้ายขวาไม่ต้องรีบครับ จนถุงเท้าติดกับหลังเท้าแล้วก็ดึงต่อไม่ได้นะครับ หลังจากนั้นให้ขยับมือนะฮะมาดึงส้นถุงเท้านะครับ ให้มาใกล้กับส้นเท้ามากที่สุดนะครับ แล้วก็ปล่อยมือนะต่อไปให้ใช้นิ้วชี้นะฮะแล้วนิ้วโป้งเนี่ยทั้งสองด้านเนี่ยมาจับที่ถุงเท้าเนี่ยที่นิ้วโป้งและนิ้วก้อยพร้อมกันนะครับ โดยจับให้แน่นเลยนะแล้วก็ค่อยดึงซ้ายขวาซ้ายขวาเหมือนเดิมนะครับ แต่ในจังหวะที่ถุงเท้าเนี่ยจะผ่านข้อเท้านะครับ ให้ขยับมือไปดึงถุงเท้าให้ลอดผ่านข้อเท้าให้ได้นะ จนกระทั่งถุงเท้าที่ซ้อนกันเนี่ยพ้นนะครับ ถึงจุดดึงนะ แล้วก็ให้จับที่ขอบปลายถุงเท้านะครับดึงขึ้นมาใกล้เข่านะ อย่าให้ถึงข้อพับนะครับ เกลี่ยรอยพับรอยย่นที่ขอบถุงเท้าให้เรียบนะ อย่าให้มีนะครับ ไม่ม้วนแล้วก็ไม่พับขอบถุงเท้านะครับ ครับเท่านี้ละ ถือว่าการใส่ถุงเท้าสมบูรณ์นะครับเรามาตรวจสอบนิดนึงว่ามีรอยย่นไหมและในระหว่างวันนะครับ ถ้ามีการขยับมีการอะไรต่างๆให้มาดูนิดนึงว่ามีรอยย่นไหมนะครับนะเพราะถ้ามีรอยย่นแม้แต่นิดเดียวเนี่ยนะมันเหมือนกับมีหนังกระติกมารัดเท้าเรานะบางคนอาจจะรู้สึกชารู้สึกปวดรู้สึกตะคริวนะครับนะก็นะครับถ้าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ติดต่อผู้ที่ส่งคลิปนี้ท่านได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดี